เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพที่ผ่านมาพี่น้องได้เห็นบรรดาพรรคการเมืองต่างๆซื้อเสียงมีบรรดาสสย้ายพรรคไปมาจนประชาชนสับสนทั้งนี้เหตุเกิดจากการที่พรรคการเมืองมีการสะสมทุนจากการบริหารงานทุจริตคอร์รัปชันงบประมาณในรูปแบบต่างๆกันจากโครงการของรัฐ จวบจนถึงการเลือกตั้งในวาระอันใกล้นี้พรรคการเมืองยังนำเสนอรูปแบบการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์หนักกว่านั้นคือการสมคบคิดวางแผนครอบงำเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือผ่านระบบการเลือกตั้งหลังจากการเลือกตั้งจะเห็นการตระบัดสัตย์ของนักการเมืองที่พูดไว้อย่างแต่กลับกระทำในทิศทางตรงกันข้ามเช่นการบอกว่าไม่ร่วมผสมพันธุ์กับเผด็จการแต่ภายหลังยอมเสียอุดมการณ์ไปร่วมด้วยเพียงเพื่อจะได้เข้าไปเป็นฝ่ายบริหารเสมือนหนึ่งการหลอกลวงประชาชนทั้งประเทศทั้งนี้เพื่อให้ได้ ทุจริตสะสมทางทุนทางการเมืองและกลับมาเป็นรัฐบาลอีกในขณะที่คอร์รัปชันกัดกินไปทั่วทุกวงการต้นเหตุจากพรรคการเมืองที่ยึดถือเอาทุนการเมืองมากกว่าอุดมการณ์ การต่อสู้ของผมนั้นกระทำในนามประชาชนจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้พรรคการเมืองได้เรียนรู้ว่าประชาชนไม่ใช่เครื่องมือของพรรคการเมืองอีกต่อไป ขอยกตัวอย่างกรณีกัญชาเสรีนับว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่พรรคการเมืองอย่างพรรคภูมิใจไทยปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดด้วยความไม่ระมัดระวังและเร่งรีบเพื่อนำผลงานไปใช้ในการหาเสียงความเป็นจริงกัญชาไม่ใช่ยาวิเศษที่จะรักษาโรคได้ทุกโรคแต่กลับมีโทษมหันต์โดยไม่มีการควบคุมเป็นไปเพียงด้วยกฎกระทรวงผลลัพธ์ของกัญชาสะท้อนไปถึงพ่อแม่ที่มีลูกเด็กเยาวชนเข้าถึงกัญชาได้ง่ายขึ้น ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าจำเป็นต้องควบคุมกัญชาที่อ้างว่าเพื่อการแพทย์แต่กลับไม่ได้ให้แพทย์เป็นผู้ออกใบสั่งยามีการซื้อขายกันอย่างเสรีโดยไร้การควบคุมอย่างจริงจังอีกทั้งพรบกัญชงกัญชายังไม่ผ่านสภาแสดงให้เห็นว่ามีพรรคการเมืองในสภาที่ไม่เห็นด้วยต่อร่างกฎหมายดังกล่าว การรณรงค์ของผม ในนามประชาชนที่ต่อต้านกัญชาเสรีย่อมเป็นสิทธิที่รับรองในรัฐธรรมนูญทั้งนี้ เรื่องรถไฟสายสีส้มที่มีการเสนอผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่รัฐแตกต่างกันถึงพันเท่า โดยบริษัทที่ถูกกีดกันเสนอผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่รัฐ